มาละมาละกำลังมาตึกเรา
ทันอยู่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 ผมทันอยู่
สองถุงทันอยู่
เออ โอ้วันนี้ตำรวจเยอะอะมันผมบอกเลยว่ามันแน่ วันนี้ได้หนีกันมันแน่บอกเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
จะถอยเหรอมันอยู่ข้างล่างนะมันอยู่ข้างล่างเหรอพี่ <laughs> เรียบร้อย
<laughs>
ไม่อยากเล่นไหม
อยากเล่นอยากเล่น
โอ้โห เกมเทได้เพิ่ง10 นาทีเลยนะสองถุงเนี่ย หลบหนีอีก10 นาทีอะ นั่งกันยาวอ่ะ อุ้ย มาแล้ว เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โหโคตรแม่น
Losing control.
เฮ้ยมาแล้ว
โห
แป๊ะแป๊ะ ผมลองนี่แหละ
สรุปจะทำอะไรนะพี่
ไปเร็ว เฮ้ยตำรวจเยอะขนาดนี้ไม่ต้องถามหรอก
<laughs>
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันก็มีอย่างเดียวนะ
มหาโจรมาแล้วบอกเลย
โอ้โหมหาโจร
เดี๋ยวจะเอาจะลองเทสด้วยว่าไอในตัดที่ได้มาเป็นไงวะ
เคยเห็นละ
กดใช้แล้ว เดี๋ยวนะ ยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะลองเทสดูนี่เดี๋ยวตัดขึ้นมาแล้ว
โอ้โห อย่าเพิ่งกดใช้โบซั่วนะ
เดี๋ยวลอง เฮ้ยเดี๋ยวลอง test ลอง
อัติเนตอัติเนตอัติเนต
โอเค จะลอง test นะ โอ้ย
<laughs> เหินปิวกันทันที
กูบอกเลยถ้าไปกดตรงเหินนะ ลอยอ่ะหายเลยอ่ะ
มีบินเป็นจรวดอะบอกเลย
<laughs> แต่เสียวลงมาแล้วรถแม่งพังว่ะ
เออวะ อันนี้อัพเกาะยังอ่ะ
ยังเลยไม่มีตังค์แม่ง 20,000 นุ่น
โอ้โห
ถ้าแบบเกาะเต็มก็60,000
ก็ยังถูกกว่าสี60 โลดีอะ
60 โล
60 โลแค่แต่งสีก็25,000
ฮะ
จริง
เฮียแพงยังวะ
นั่นแหละ
เอาเลยไหม
ได้แล้วกดไปแล้ว ทำอะไรไม่บอกโอ้ยมาแล้วเชี่ยมาโคตรไวเลย
อ่า ได้เล่น
โอ้โหได้เล่น เฮ้ยมันไม่มาเคสเราอ่ะพี่ ใช่ปะวะ
ใช่หรอ
มันไปเคสอื่น แต่ที่กำลังมาเคสเรากำลังมา
ขึ้นอยู่เปล่า
โอ้ยมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย โอ้ถุงเดียวต้องหนีเลยเหรอ
อ้าวเจ้าต่อ
โอ้ยอยาก อยากได้ทั้งสองถุงว่ะแต่ไม่ทันละ
<laughs> มันต้องเรียกว่าทดลองประสิทธิภาพในตัดกันซะหน่อย เฮ้ยมันดักทางด้วย
<laughs> ดูมันจอดรอข้างล่าง <laughs> กูรอข้างล่างกันเยอะเลย
<laughs> ตรงไหนอะ มันไม่ขึ้นมาเราต้องรอมันขึ้นมาก่อนอะเราจกไหมจกต่อไหม
สองคันว่ะ จกต่อได้นะ
อีกอย่างนั้นอะเออ
อีกถุงอีกถุงอีกถุงท้ายมือนี่
ต้องจัดแล้วอะมันไม่ขึ้นมา
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วเหรอ ขึ้นนิ่มจังตำรวจเมืองนี้ เสียงไม่มีเลย
<laughs>
จะรู้เรื่องไหมนะว่ามานี่แล้วอ่ะ
ไม่ ไม่รู้ซะแล้วใครเป็นเจ้าของตึกนี้
โอ้โห
<laughs> ทางออกแม่งมีเป็น10อ่ะตึกเนี้ย
มีเหินเล่นด้วย
เดี๋ยวนะ ส่งของให้ก่อน
เปิดรถคนอื่นได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ปูดไปปูดไป
มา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 
ต้องเอาไปจอดแอบไว้ที่ไหนสักที่อ่ะจะได้แบบไปเก็บลับ
มันก็มีตรงไอ้นั่น เดี๋ยวไปจอดไว้ตรง
ๆเออแอบไว้ดีๆ เออสวยสวยสวยเก็บไว้ได้แล้วแหละ
มีคนจกตึกแดงวะพี่ ตำรวจสองคนอะ
สวยเราตึกเดิมเลย ตึกนี้มันหนีง่าย ทาง
มันมีทางออกเยอะมากเลย
เออ เนี่ยตรงเนี้ยถ้าบูทในตัดออกอ่ะพุ่งทีเดียวพุ่งออกไปถนนใหญ่เลยเนี่ยทางเนี้ยเห็นปะ
บางครั้งบางทีไม่ต้องออกตำรวจหาไม่เจอ
เออ ถ้ามากันหลายคนหน่อยนะเอ๊ะให้เอาของอ่ะเก็บไว้กับคนคนหนึ่งแล้วก็ให้แอบอยู่บนตึกอ่ะ แล้วที่เหลือก็หนีไปอ่ะเป็นตัวล่อ
มีคนจกบนตึกปะ
ไม่น่ามี ตึกเราปลอดภัย
กดเลยกดเลย
ไอวี่เข้าอย่างวะ ต้องถามไอวี่อยู่
เกือบพลาด สองถุงไหม มาแน่ตามเคสตึกแดงอ่ะ
ได้
มาละมาละกำลังมาตึกเราอะ
ทันอยู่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 ผมทันอยู่
สองถุงทันอยู่
เออ โอ้วันนี้ตำรวจเยอะอะมันผมบอกเลยว่ามันแน่ วันนี้ได้หนีกันมันแน่บอกเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
จะถอยเหรอมันอยู่ข้างล่างนะมันอยู่ข้างล่างเหรอพี่ <laughs> เรียบร้อย
<laughs>
ไม่อยากเล่นไหม
อยากเล่นอยากเล่น
โอ้โห เกมเทเนี่ยมัน10 นาทีเลยนะ2 ถุงเนี่ย หลบหนีอีก10 นาที นั่งกันยาวอ่ะ อุ้ย มาแล้ว เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โหโคตรแม่น
เฮ้ย พี่ พี่
เฮ้ยมันยิงแม่นยังวะ
<laughs> เฮ้ยผมยังไม่เห็นไอ้นี่เทเซอร์พุ่งมาเลยนะ ไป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  อุ้ยแตกสอง
ชิบหายแล้ว
เหินนี่
ชิบหายแล้ว กูต้องบูทในตัดยาวเลย
เดี๋ยวเพิ่งใช้ในตัดเปลืองพี่ โอ้โหรถแม่งแรงด้วยนะ อารอนวิสลีย์เอ้ย
อุ้ยตำรวจอย่าชนดิ
จะหลุดไปครับวันนี้
มีในตรัสไม่ต้องกลัว
พี่ผมว่าเหลือแผนสุดท้ายว่ะ ต้องไปออกทะเลแล้วล่ะพี่
ได้อยู่เชื่อฝีมือพี่ดิ
ผมเชื่อในตัวพี่เรียบร้อย เพิ่งพูดได้ไม่ขาด
โอ้ตำรวจ
โอ้โห
คุณชนไปหลายดอกเลยอะ บัมผมไปหลายรอบเลยอะ ขอเทคสองดิ
ใครบัมอ่ะ ใครบัม
เนี่ยชนผมไปหลายรอบเลย
ฮอลิเดย์บัมเอาเหรอ
เออมัน บัมแต่มันไม่ได้บัมตรงๆไงมันบัมเฉียดๆอะ
คามุย คามุย
อะไรคามุย
ไม่คามุยผมไม่คามุยผมไม่มีคามุยของผมอะ
ไม่ใช่คุณคามุยตำรวจอาจจะคามุย
ตำรวจคามุย
โอ้โห
ตำรวจไม่เห็น
นะครับฮอลิเดย์ฮอลิ
แป๊บหนึ่ง
ผมขึ้นมามันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี ลงกดลงก่อนกดลงก่อนลงก่อน
โอ้โหฟ้าฝนช่างเป็นใจเหลือเกินเอ้าไปแล้วเหรอ เขาปล่อยเราอ่ะพี่
ไม่เขารอ ให้เราซ่อม
อ๋อ ปกติมันต้องแลกยางเส้นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอสโก ไปไม่พูดซ้ำนะเพลง
<laughs>
<laughs> ไปแล้ว
ไม่รู้จักเหลี่ยม
เตรียมโจร
เหลี่ยมเตอะ
มาแล้ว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  พี่ โอ้โหขึ้นตึกแดงขึ้นตึกแดง โอ้โห
เฮ้ยทำไมวันนี้เป็นไรวะฝีมือตกเหรอ วันนี้เหมือนฝีมือตก
ไม่ได้ไล่มาหลายวันแล้วไง อยู่แต่กับสาวอ่ะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
โหถนนแม่งลื่น
<laughs> ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ก็มาดิครับ โอ้โห โอ้โหเผินตาม
โอ้โห ลื่นจัดเลย
แต่ยางเรายังไม่แตกในตันหมดใช่ปะ
แต่ยังเดี๋ยว 38%
โอเคโอเคโอเค โอ้โหนึกว่าจะได้ช็อตเท่
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ๆได้อยู่ด้วยนะ เฮ้ย อันนี้เพิ่งรู้ เฮ้ยเกมไปหนึ่ง
ความหนึ่งความหนึ่ง รอดยังรอดแล้วแหละ
ไม่รู้พี่ขับไปมายังไม่รอดพี่ตามมาอยู่ พี่ต้องหาทางนี่แล้วล่ะตรงไม่ได้นั่นมันเห็น มันเห็นแล้ว
ชิบหายแล้ว นึกว่ารอด
แต่เราทิ้งห่างไกลได้อยู่แหละ ต้องเล่นเหลี่ยมหน่อย
เฮ้ยรถมันอืดอันเนี้ย
เฮ้ยมีคนโดนจับอ่ะพี่ ชาบูโมซาร์ท เฮ้ยมันไล่เราคันเดียวพี่
ต้องพาไปกดอันตีแล้ว
ยังไงสิ
ที่เดิม
โอ้โห แอร์เสียงยางแตกนะ เฮ้ยชิบ
โอเคพอดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ที่ตำรวจมันเก่งอย่างวะ
รอดมาได้ไงวะ เรียบร้อย รีบไปรีบไปรีบไป
รอดแล้ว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 
หลุดแล้ว อยู่ข้างล่างมา
เฮ้ยตำรวจแม่งเก่งนะน่ะเอาขึ้นมาได้อ่ะ
เอ้ยไม่คว่ำว่ะเรียบร้อย
สวย
หลุดเฉย
โอ้ตึงอยู่อ่ะตึงอยู่อ่ะ
แล้วรอบนี้โคตรตึงเลยแล้วมันฝนตกด้วยไง
เออ
แต่ตอนนี้ตำรวจมารู้รถเราแล้วพี่ต้องขับไปสักพักหนึ่งอ่ะ
รถ
คือตอนเอานี่ไปเก็บก็ต้องแอบแอบอะพี่
เดี๋ยวแอบซ่อมก่อน เฮียตำรวจตึงยังวะ <laughs> เขาไปเอาตำรวจที่ไหนมาน่ะ
ตอนนี้แหละ ก็ไอ้นั่นอ่ะไอ้กิเลนอ่ะไอ้แดงอ่ะ
อ๋อตำรวจอาสาเหรอ
มีตำรวจอาสาด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เลนมันน่าจะสอบตำรวจมั้ง
แม่งมันตรงมีไนโตรนี่แหละ <laughs> เพราะเวลาแบบรถเราชาร์จอะความแรงไม่ถึงอะเราบูทมันได้
มันวิ่งเท่าไหร่พี่
ปกติจะวิ่ง107มีไนโตรแม่งวิ่ง109
แต่ในโตปุ๊บ
200เลย เร็ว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  อุ้ยเฮียเผลอกด
กลัวตำรวจมันจะค้นอ่ะมันชอบจี่ประตูเราค้นอะ ไม่ 20กว่าถุงเลยนะ
บ้า <laughs> จะจีสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงมันไม่ใช่รถน่าสงสัยซะหน่อย
โอ้โห โอ้โหไม่ได้สงสัยเลย
<laughs> จอดในรูไม่น่าสงสัยหรอก
โอ้โห พี่
ฮะ
ถ้าเกิดเราเอารถไปอุดรูไว้แล้วก็จกปูนนะ
อุดรูไหน
อุดรูเนี่ยอย่างตรงนี้ใช่ว่ามันจะมีทางขึ้นใช่ไหมใช่แล้วก็อุดไว้ไม่ให้ตำรวจขึ้นไงเอารถ NPC มาอุดอะ
ทางขึ้นเนี่ยนะ เออ เออได้นะตำรวจ
กันใหญ่
<laughs> เออตำรวจแม่งขึ้นไม่ได้นะ <laughs> โคตรชั่วบอกเลย
มันต้องมีทีมอยู่
เออมันต้องมีทีม
ต้องมีทีมชุดหนึ่งอ่ะช่วยกันทำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
ไม่ทันได้จกเลย ข้างบนไม่จกหรอพี่
เดี๋ยวจอดรอ ไม่น่าใช่เราไม่น่าใช่เรา
ตึกเปล่า
มีคนจกเหรอ
จะได้จกไหมวันนี้
มันไม่น่าใช่เรานะ
ไม่คือเขามาตรงนี้ไงถ้าเกิดเราโดนเราก็โดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะ ต้องจัดสักถุงแล้วแม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมันมารวบเราเลย
นั่นไงว่าแล้วพี่ เฮ้ย เฮ้ยชนกันเอง โอ้โหโดนหลบหนี10 นาที ก็มาดิครับคุณตำรวจ เอาไปดีฮาร์ดไปกินกันไป <laughs> ตำรวจคามุย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมาไงวะน่ะ เดี๋ยวแล้วพี่ไปเอาสายไฟมาจากไหน
ฮะ
เอาสายไฟมาจากไหน
ไม่มีสายไฟสายไฟที่ไหน
เอ้า เขาเอาสายไฟออกจากคาร์ฟในตัดแล้วเหรอ
อันเนี้ย
คือเออใช่ในตัดชุดก่อนมันต้องใช้สายไฟด้วยไง
อ๋อ
ไม่เลย
<laughs>
<laughs> ลงไปหนึ่ง
เรียบร้อยรอดแล้วเนี่ย
ยังไปทางไหนอะ
เดี๋ยวนะ
มันจะลงมาปะ อยู่ข้างล่างหมดเลย อุ๊ยตกใจหมด รอดอีกแล้ว
ตอนนี้มันน่าจะขับวนแถวแถวนี้อยู่ตอนนี้เอาไปเก็บ
วิธีไม่เสียตังค์อะไม่เกมก็จบละ
ใช่ มันไม่เสียเงินหรอก
จกปูนยังไงไม่เสียตังค์อะเออ
เออแค่ขับรถเก่งๆก็พอแล้ว
เออ นี่ขนาด GD 200 นะ
ไอ้เหี้ยมันตามมาได้ไงวะน่ะ
เฮ้ยมันเห็นเหรอเฮ้ยมาไงวะ
เออ
พี่
อูเราขึ้นมาสองคันเลย
ข้างหน้าข้างหน้าสามข้างหลังอีกพี่ข้างหลังคันนึง ต่อยาว
โอ้โหแล้วขับมาบัมตรงหน้าเลยอะดูดิ โอ้โหกระโปรงกูเปิดแล้ว
กระโปรงรถเปิด
ไม่ขับ ทีกี้ขับมาบัมเลย
เอาไงดีลองไหม ตรงนี้ไม่มีให้จบเคยดูแล้ว เห็น
ในโตจะหมดว่ะชิบหายแล้วรถจะพังด้วย
แล้วรถก็จะพังอ่ะ มันวิ่งช้าลงเลย
ต้องบูทให้มันไปที่เหิน
ใจเย็นเย็นโอ้โหสามคันไม่ไปไล่ที่อื่นเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวมันไล่คันเดียวสามคันเลยเหรอ โอ้โห โหดจัด
หมดแล้วหมดแล้วในโตหมดแล้วบอกเลย ในโตหมดแล้ว
ชิบหาย
จังหวะนี้จังหวะอุ้ย
เฮ้ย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  ป่วย
เชี่ยมันยิงแม่นจังวะ
ไปก่อนไปก่อน
ชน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 
ยางยังไม่แตกยางแค่รั่วเฉยแต่ยางอะไปแล้วสองนะ
ได้อยู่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  ไอ้เหี้ยรถ APC ลอยได้
รีบไปรีบไปรีบไป
โหเลยว่ะ
ข้างล่างนั่นรถคนเปล่า นั่นคนนี่หว่า โอ้โหตำรวจเหินเก่งด้วย เรียบร้อยแตก ขึ้นไม่ไหว หาทะเลเลยพี่
ได้อยู่
ผมว่าหาเหลี่ยมวิ่งไว้ก็ดีนะ เฮ้ยใครอ่ะ
เสี่ยวมันยิงยางขวาเฮ้ย
ปล้นรถว่ะ มาแล้วมาแล้ว
รถแม่งเลี้ยวไม่ได้เลยต้องเลี้ยวเบาๆ
ยิ่งฝนตกด้วยนะ
บรรยากาศโคตรไม่เอื้อมด้วย
<laughs>
อุ้ย
คือนายกเขาไม่อยากให้เราจกปูนไงเขาเลยเสกฟ้าเสกฝนมา แบบสั่งให้เมฆมันตกอะไรเงี้ย เหินไหนได้เหินหมดตอนนี้ คันหนึ่งไม่หันหลัก
ลงมาตามด้วยนะ เดี๋ยวถ้าไปถึงสะพานได้อาจจะรอดถ้าถึงสะพานอาจจะรอด
เฮ้ย หาที่โดดอะนะ อ๋อสะพานนู้นอะนะ
เออมีท่าไม่ตายอยู่
ทำไมตายด้วย เรียบร้อยสาม <laughs> สามเส้น
อุ้ยรถจะพัง
ไปเร็ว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  ต้องหาซีนวิ่งแล้วพี่ ว่าไงตำรวจ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าไงครับผมไปสี่แล้ว แตกทุกอย่าง ปิ้ว
วิ่งไอสัตว์วิ่ง
ไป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 ก่อนไปก่อน
มีทางเดียวที่จะรอด ลงน้ำแล้วมุดหายเลยนะ
ใช่ไง
น้ำตรงเนี้ยน้ำตรงเนี้ย
แยกกันนะแยกกันนะ
โอเค
รอดแล้วค่อยโทรหานะโอเคปะ
โอเค
โอ้โห ไปอีกไปอีกไปอีก
ลงลงลง กูจับแล้ว ว่าเร็ว ดำดิทำไมไม่ดำวะ เร็ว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 กูเดโพไซดอนกูกลับมาแล้วเร็ว พลังของเจ้าอยู่ในตัว สำแดงฤทธิ์ออกมา ดำ มันไม่ดำวะ ไม่ดำก็ว่ายไปก่อนว่ายไปก่อนตำรวจ ถ้าเราปรับบุคคลที่หนึ่งอ่ะเราจะว่ายไวนะ ยิ่งนำหน้าอย่างเงี้ยยิ่งนำหน้าอย่างเงี้ยยิ่ง ถ้าเราไม่หันไปดูอ่ะจะไม่โดนแต่ถ้าหันไปดูอ่ะโดน มันทำไมมันดำไม่ได้วะ เร็ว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  แถวนี้มันคงตื้นเนี่ย ตรงไปเรื่อยๆจะเป็นทะเล ดำดีวะเออ ไม่มีเครื่องไอ้นี่กูก็รอดบอกเลย40 40 40หมดแล้ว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 ขึ้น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 โอเค ไอหมาน้อย อย่าเห่า <laughs> ไอหมาเวน มีเรื่องกับมึงทุกวันเลยเนี่ย อุ้ยตำรวจไม่ตามเหรอวะ อุ้ยตำรวจไม่ตามเหรอไอ้เชี่ยตามจะอยู่นั่น <laughs> ไม่ตาม พี่มาแล้ว วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เราต้องวิ่งอ้อมไปเอารถคันหนึ่งขวามือเร็วตามมาตามมาเร็ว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  เร็วถนนอยู่ไหน ตรงนี้มันมีรถอยู่นะถ้าจำไม่ผิด เร็วเร็วเร็วห่างอยู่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 ไปได้ถ้าเราไม่สะดุดล้มนะ ไปเร็วไป โอ้โหถนนโล่งเลย ถนนโล่งเลย รถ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 เชื่อมตามแล้ว <laughs> โอ้ยตำรวจมันไม่มีเคสอื่นเหรอวะ เมืองนี้มันมีโจรคนเดียวหรือไงเด็กเฮ้ยรถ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 มันเป็นของกู ลงมาเดี๋ยวนี้มันเป็นของฉันอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยไปชนกู
ครับอยู่ครับ
เฮ้ยมาชน เฮ้ยอย่าล็อก
ขออนุญาตใส่กุญแจมือนะ
<laughs> เฮ้ยอย่าวิ่งไม่ได้ด้วยโดนล็อกแล้วอ่ะ
โอเคครับแล้ว เดี๋ยวไปโรงพักนะครับ
โอ้โหโอ้ยเหี้ยมันเอากูยัดใส่รถประชาชนเอ้ยตำรวจขโมยรถประชาชนอ่ะ
กดผิดเอากัน
โอ้แล้วตำรวจขโมยรถประชาชนอ่ะดูดิ
เดี๋ยววิ่งไปแล้วกันนะ
โอ้โห
กดผิดกดผิดกดผิด เอ้า
เฮ้ยกูรอด อ่า <laughs> ตำรวจ ตำรวจลงไม่เอาไม่ทำอย่างนี้ดิตำรวจนั่งมากับผมได้ไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวดิก็จอยกันดิ
เออไม่จอดอ่ะ
เอาโอ้โหแล้วจะลงยังไงอ่ะ
<laughs> จอดผมก็โดนดิไม่หลอดอ่ะ
ไม่แล้วจะลงยังไงอ่ะ
แน่ใจนะว่าจะลง
ฮัลโหล ลง
ไม่ได้ลงยิงผมเหรอ
ลงอยู่แล้ว ฮ่าอะไรอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนจอด
ฮัลโหลไม่มีทำไมมันล็อกแล้วมันหลุดอ่ะ
ล็อกแล้วหลุดอะไร
มันหลุดอ่ะทำไมมันหลุดอ่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เห็นป่ะเมื่อกี้ล็อกอยู่อ่ะหลุดเฉยเลยอ่ะ
<laughs> เออไม่รู้อ่ะ
อ่าฮ่า อ่าฮ่า แล้วจะเอาไงอ่ะ
คุณตำรวจลงเร็ว คุณตำรวจลงแล้ว
อ่าเดี๋ยวปล่อยนะเดี๋ยวปล่อยก่อนนะ
โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงวะ กูรอดได้ไงวะ กูตำรวจใจดีด้วยนะพี่ยังมีปล่อยด้วยอุ้ย
โอ้
ฮัลโหลรอดปะ
รอดแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โหยอันนี้ก็เกือบเหมือนกันโอ้โหเกือบพี่เฮี้ยเลย
โอ้โห โอ้โห
อ๋อตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
โรงพยาบาลครับพอดีเมื่อกี้ขาดอากาศหายใจเกือบตาย
โอ้โหโอเคไปรับ
ครับ
โอ้ตะกี้แม่งเกือบ จัดๆอ่ะ ไปดูตรงที่โดดน่าจะเผื่อเขาไม่ได้ยึดไม่ได้ทำอะไรกับรถไงก็จะได้ซ่อม จะได้ไม่ต้องเสียเงิน โอ้ย ไม่หัวจมเตียงกันวะ ผมนึกว่าผมโดนแล้วนะอะไอ้เหี้ยเรารอดมาได้โอ้โหโคตรดวงอะ
ฮะ เดี๋ยว มาตอนไหนเนี่ย
มาตะเกียเนี่ย
ตะกี้เหม่ออยู่
อ๋อ ขออภัยเสียงหมาด้วยนะถ้ามันเห่าก็ปล่อยแม่งเห่าไป <laughs> เกลียดเอามันขึ้นไปเก็บเลย มา
Let's go เราโดดตรงไหนนะเมื่อกี้
ตรง แม่น้ำเราพาไปรู้อยู่ เฮ้ยเชี่ย
รถใครอ่ะ
ตำรวจขโมยเปล่า ขโมยได้นะไม่ผิด
ไม่ได้ เอ้ยใช่เหรอ
เออไม่ผิดไม่ผิดแต่ถ้าโดนจับก็โดนปรับเยอะอยู่อะ
ต้องจัดดิ เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาอ่ะ ไม่มีตังค่าปรับ ขับได้ปะหรือพัง
ต้องซ่อมต้องซ่อม เดี๋ยวมันคงมาเอารถอะเชื่อดิ
อี นี่นะ นี่นะ
โอ้ยถ้ารถตำรวจไปขับดีตำรวจนะบอกเลย
เฮ้ยพี่โคตรมันแล้วไม่ก็งงด้วยนะ
รถแม่งยิ่งโอพีอยู่ตำรวจอะ
ไอที่พวกเดียวกับกูปะวะ มันแรงปะคันเนี้ย
เฮ้ยทำให้มันพังขับลงน้ำแม่งไปเลยขับลงน้ำไปเลย
ไป
ขับลงน้ำขับลงน้ำเดี๋ยวมันมาเอารถเดี๋ยวมันมาเอารถ ไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วแล้ว ขับลงอีกขับลงอีกเราจมไปเอาให้มันจมไปเลย เอาให้แบบรถพังขึ้นไม่ได้แล้วอะ <laughs> ออกมาออกมาไม่ใช่จมน้ำตายนะไอ้เหี้ย
สะใจว่ะ <laughs> สะใจว่ะ
ตำรวจกลับมาอ้าวไอ้เหี้ยรถหาย